ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย อันนี้คือให้เราทำอะไรอ่ะ อืม อ๋อ ให้เราตัดเชือกใช่ไหม เอาละครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Save the Girl นะฮะ เราน่าจะแบบทำการช่วยเหลือคุณผู้หญิงคนนี้นะ คุณผู้หญิงหัวทองคนนี้นะครับ ช่วยเธอให้ผ่านพ้นอุปสรรคมากมายที่เธอต้องเจอนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะ อ่ะ ไฟแช็ก <laughs> แล้วหัวระเบิดหัวไหม้โอ้ย ใครเขาเอาไฟแช็กไปจุดเชือกตรงที่มัดตัวเองอยู่อะคุณ อ่ะ น่าจะเป็นกรรไกรนะทุกคนนะ อ่า ตองเต้งตองเต้ง เย่เย่ โอเค ด่านต่อไปเลย ปล่อยฉันออกไปนะ ฉันจะเปิดประตูนี้ได้ไงเนี่ย อืม ผมว่าน่าจะเป็นขวานแต่ขอเลือกอันนี้ก่อน แล้วคุณก็ร้องไห้นะ โอเค รอบนี้เราเลือกขวานนะครับ ปัง อ่าฮะ อืม ด่านต่อไปเลย เออ นี่มันหลุมขนาดใหญ่เลยนะ ฉันจะทำยังไงดี ไม้หรือว่าถังเหรอ เลือกถังก่อนแล้วกัน เอาเป็นปูน เอาผ่าน เอาผ่านเลย โอเค โอเค ผ่านเลยนะ ไป เอ่อ คนนี้เป็นคนที่จับฉันมานะ เอ่อ ฉันต้องหาทางออกไปข้างนอก แต่กล่องเหรอ เอา <laughs> ถูกเฉยเลย อยู่ในกล่องนะ ฉันออกมาแล้วแต่ว่าฝนมันตกอ่ะ อืม กางร่มดิครับ เอา <laughs> ฟ้าผ่า โอเวอร์เลย เอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ continue ก็คือ เอ้า ถ้าเราตายเราได้เริ่มใหม่อ่ะทุกคน โอ้ งั้นก็ งั้นผมจะไม่ ไม่อันนี้นะ ไม่แบบว่า ไม่เลือกช้อยที่มันดูว่ามันจะแพ้อะ มัน มันจะตายอ่ะ จะพยายามเลือกที่มันถูกแล้วกัน โอเค เราจะได้ไม่เริ่มใหม่กันนะ เพราะว่ามันมีสองฉากอ่ะ ผมว่าในอนาคตแบบด่านมันตรงนี้มันต้องมีเยอะขึ้นแน่ๆเลย ไปกัน กล่องเหมือนเดิมนะ นะฮะ ออกมาข้างนอกแล้ว ฝนมันยังตก น้ำมันยังไหลอยู่เลย โอเค เอาเสื้อกันฝนใช่ไหม เลิฟเลยค่ะ <laughs> โอเค ต่อไปต่อไป ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยอ่า อืม มีให้เลือกสองอัน ผมว่าเก้าอี้เนี่ย ดูน่าจะแบบแข็งแรงไม่พอนะ น่าจะให้ไปดันประตูหรือเปล่า ส่วนโซฟาเนี่ยก็น่าจะ ค่อนข้างค่อนข้างแบบใช้ได้ เอาโซฟากัน เริ่มเลยค่ะ โอ้มันมืดมากเลย อ่ะ ไฟฉาย อือฮึ เฮ้ยไอหมาน่ากลัวเจ้าหมาน่ากลัวมาก มีไก่ด้วยเขาไก่ไก่โอกโอกอ่ะ โอ้ <laughs> ผมว่าไก่น่าจะไม่ได้นะต้องเป็นเนื้อไหมอ่าเนื้อ ง่อมง่อมง่อม ฮะอร่อยจังเลยมนุษย์อร่อยจังเลย เย่เย่เย่ฉันผ่านแล้ว ไปเลยครับตอนต่อไป จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ อันนี้คืออะไร อ่า คือเราจะได้เหรียญเพิ่มใช่ปะสี่ร้อยไม่เอาครับเขามีแต่งห้องด้วยเหรอ โอเค อือฮึ มีวอลเปเปอร์มีฟรีแต่ว่าต้องดูโฆษณา เราจะแต่งห้องไปเพื่อกันอะไรกันนะทุกคน อืมเดี๋ยวผมผมลองใช้ก่อนนะ เอาวอลเปเปอร์มีแค่เนี้ยสองร้อย แค่นี้เลยเหรอ <laughs> แค่นี้เลยอะนะ โอเค โอเค งั้นเราอย่าไปรอช้าเลยนะ อู้ skin ก็ดูเยอะนะ อ่าโอ้มี skin แยกด้วย ทรงผมหมวกรองเท้า โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นด่านต่อไปนะ ด่านที่หกนะไม่ใช่ดิเฮ้ยหกแหละ อยู่บนเรือนะ แล้วก็เหมือนต้มน้ำแล้วก็ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้เฉยเลยคุณทำให้ไฟไหม้ได้ไงโอ้ควันเยอะจังเลยอ่ะ อืม ถ้าเราคิดในแง่หนึ่งเลยนะผมว่าไอเนี้ยพัดลมอ่ะ มันมันจะลบควันได้จริงนะแต่ว่า ผมว่าไฟจะลุกอ่ะ ไฟมันจะลาม เดี๋ยวผมอันนี้มันเป็นมันเพิ่งเป็นอันแรกไงทุกคนเดี๋ยวผมผมขอเลือกเลยกันนะพัดลม <laughs> เห็นไหม โอ้ย นี่มันมันดีเลย โอเคโอเค เราต้องเลือกอีกอันหนึ่งนะคืออะไรก็ไม่รู้อะผ้าเช็ดหน้าเหรอหรือผ้าห่ม อือฮึ เลือกผ้าห่มนะครับผ้าห่มอุ้ยไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า <laughs> โอเค อ๋อถ้ามันมืดอย่างนี้ก็ต้องไฟฉายอยู่แล้วครับถ้าใช้ไฟ ไอใช้ไม้ขีดไฟอ่ะก็คือยังไงก็ ไม่อ่ะ จะออกไปจากที่นี่ยังไงกัน เฮ้ยมีอันนี้ด้วย <laughs> เฮ้ยไม่เอาแต่ผมเอาอันนี้แล้วกันนะ jetpack เนี่ยแบบ คือ exit จะต้องขึ้นข้างบนใช่ปะทางออกอยู่ด้านบน ที่มันเรียบง่ายที่สุดทุกคน มันย่อมถูกเสมอผมว่านะ ปีนขึ้นไปเลยคุณ เย้ ไป ฝนตกเนี่ย ฉันหนาวมาก หนาวสุดๆไปเลย ร่มอ่ะ แต่เรามีประสบการณ์กับร่ม <laughs> บ้าแล้วเชียร์ โอ้ย คือเราอยู่ที่ไหน อยู่บนแพ เรือล่มอยู่บนแพ มันต้องกางเต็นท์เหรอ จริงอ่ะ เราต้องกางเต็นท์บนนี้อะนะ จริงเหรอ อู้เจ๋งจังเลยที่ที่มีเต็นท์ฮะ เฮ้ยฝนเริ่มหยุดตกแล้วแหละ หิวค่ะหิว หิวปลา หิวปลามากๆเลย <laughs> ทุกคน ผมว่าทุกอย่างมันต้องกลับกันแน่เลยนะ ดูนะ เราเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้ายังจำได้นะ เราเลือกล่มใช่ไหม แบบเบสิกที่สุดอะเราโดนฟ้าผ่าเว้ย แต่ถ้าเราเราเลือกเต็นท์อยู่บนเนี้ย อืม ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ะ แต่ผมไม่ไว้ใจเบ็ดตกปลาเลยอะ แต่ว่าเอาเบ็ดตกปลาไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไอ้กอดซิลล่ามา เห็นไหมมันไม่ใช่ ผมบอกแล้ว ผม ผมมีลางสังหรณ์จากไอ้เมื่อกี้มากเลยอะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะ อือฮึ โอเค เรากางเต็นท์ไปนะทุกคน อ่าฮะ ลัคกี้จังเลยที่มีเต็นท์นะคะ ฝนหยุดแล้ว เจ๊ก็เอาเต็นท์ทิ้งไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ ง่ามของโพไซดอนเหรอ โอเค <laughs> อุ้ย แล้วก็กินสดๆอย่างนั้นเลยนะ โอ้มันอร่อยจังเลย เอ๊ะไม่นะนั่นฉลามเหรอ อืม ปืนไม่น่าได้ทุกคน ใช่ไหม ผมมีภาพแบบว่า ผมว่าต้องเป็นเนื้อว่ะ หรือว่าเป็นปืนเนี่ย ทุกคนว่าอะไร อืม ผมขอเลือกเนื้อนะ เนื้อ อุ้ย ได้เฉยเลย นั่นมันเกาะนี่ อือหือถึงเกาะเร็วจัด บายบาย อ้าว อันนี้คืออะไร กุญแจ โอ้ย ผมไม่ได้เก็บกุญแจเลย อ๋อ ไอ้กุญแจนั้นก็คือเรามาเปิดกล่องตรงนี้เหรอ โอเค โอเค เราจะได้เอาไปซื้อ skin ได้นะ อ่าอ่าซื้อเสื้อใหม่ให้เจ๊ เอาไหนเจ๊ อันนี้แล้วกันเนาะ โอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย ไป อันนี้แปะนะ หิวจังเลยค่ะ หิวจังเลย <laughs> อันนี้คือ แต่มะพร้าวอยู่ตรงนี้เอง เอานี้แล้วกัน อุ้ย <laughs> ทุบอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเฮ้ยรักเลยค่ะ รักเลย นี่นี่นี่ ต้องการอะไร อะฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ อันนี้กระป๋องปลากระป๋องเหรอ อืม ปลากระป๋องเหรอ อมยิ้ม ผมว่านะ ปลากระป๋องเนี่ย คนป่าเปิดไม่ได้แน่เลยอ่ะ ใช่ไหม ลองลองเอาอมยิ้มไปก่อนแล้วกัน โอ้ยอร่อยจังเลย เห็นไหมผมบอกแล้ว คนป่าเปิดปลากระป๋องไม่ได้ทุกคน นี่ นี่เป็นข้อคิดเลยนะ ถ้าเราไปติดเกาะนะ อย่าให้ปลากระป๋องกับคนป่า <laughs> เราต้องให้อมยิ้มนะทุกคนนะ อุ้ยมีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรบิกินี่เนี่ย แต่ว่า ไม่เอาดีกว่าผม ขอ ถ้า ในกรณีที่ เราต้องการ ส่ง ความแบบขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะ ต้องเป็นควันไฟไหมนะแคมป์ไฟไปก่อนเลย จริงไหม เห็นไหมเล่า <laughs> โอ้ สุดยอดไปเลยค่ะ เรามีกันอยู่ห้าสิบบาทนะ ต่อไป โห ถ้าดูโฆษณาได้สี่ร้อยนะ แต่ไม่เอาดีกว่า อืม ด่านที่เก้า แท็บคือต่อไปเลยเหรอ นะ ซอมบี้ ป่าของซอมบี้นะ <coughs> เหมือนมีอะไรจ้องอยู่ อะไรดีอะ เทียนเหรอ เทียนดับ ไม่นะ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ต้องเลือกอะไรอ่ะ ต้องเลือกไอ้วิทยุเหรอ วิทยุ <laughs> เป็นค้างคาว ค้างคาวกลัวเสียงนะทุกคน ฮะ นั่นมันอะไร ไฟฉาย ซอมบี้กลัวไฟฉายไหมทุกคน อืม ไม่นะ <laughs> ผมว่าไม่อ่ะ แล้วพระจันทร์คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้ใช่ไหม คิดจากเมื่อกี้ใช่ไหม แบบที่มันสมเหตุสมผลนะ อืม เราเลือก เราเลือกเทียนใช่ไหม แล้วไฟมันดับ ส่วนเราเลือกวิทยุซึ่ง มัน มันดูแบบ ไม่เข้ากับบริบทมากเลย แต่เราผ่าน ผมว่าดวงจันทร์ ชัวร์ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงจันทร์ เอา เราแปลงร่าง เราแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเฉยเลย ฮะ ฉันต้องหลบออกไป เห็นไหมทุกคน เนี่ยดูดิ มันมีเลื่อยอ่ะ คือในหนังซอมบี้ส่วนมากเราจะเห็นใช้เลื่อยแบบอ๋อ งอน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 เราตัด ซอมบี้ไปใช่ปะแต่ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าเราเราต้องปลอมตัวเป็นซอมบี้สาว เห็นไหม <laughs> ปลอมตัวเป็นซอมบี้แล้วหนีมาได้อย่างนี้เลยเหรอ โอเค ต่อไปเลยครับ ช่วยด้วย เฮ้ย นี่มันอันนี้ปะนี่มันอันนี้ปะนี่มันอันนี้ อะไรนะ Plants versus Zombie อ่ะ ไอ้พืชกับซอมบี้อ่ะ ผมว่าต้องเป็น ใช่ด้วย <laughs> ยิงมันเลย <laughs> อีกสองตัว อีกสองตัว โอ้เสียงหลงเนี่ย อืม ใช้ไฟเหรอ อุ้ย ทุกคนดูนี่ <laughs> แบตเตอรี่ ต้องเป็นน้ำละทางนั้นแหละ อ๋อ เย่ เฮ้ย นั่นนั่นบ้านนี้นะ ลูวิ่ง ลูวิ่งก็มา <laughs> ทุกคน ผมยังจะไม่กดอันนี้ให้ดูนะ แต่ผมจะมีคลิปแยกให้แล้วกัน ว่า ใช้ลู่วิ่งมันจะเป็นยังไง คือเท่าที่เห็นมาใช่ไหม มันจะมี อะไรนะ ไอ้แรกๆเลยอะที่ไปใช้ไอ้ชุดซูเปอร์ฮีโร่อะที่ต้องออกจากเรือเรือสักอย่าง อันที่สองก็คือใช้ชุดบิกินี่เรียกไอ้ฮอเรียก เฮลิคอปเตอร์มาใช่ป่ะ เออ ตะปูอ่ะ ตะปูแล้วไงอ่ะหมุดอันนี้แล้วไงอ่ะ มันจะเหยียบเหรอ แล้วมันจะมาไม่ได้เหรอ ไม่น่าใช่นะ ซอมบี้นะ น้ำมันเหรอ น้ำมันราดแล้วไงอ่ะ เผาเหรอ ไม่รู้อ่ะ ผมก็คิดว่าไอเนี้ย ไม่น่าใช้ได้นะ เลือกน้ำมันแล้วกัน เอ้า มือไปโดน โอ้ โอเวอร์เลยทุกคน เอาครับ กลับมาอยู่ที่เดิมนะ <laughs> โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราจะเลือกน้ำมันอยู่แล้วอะแต่มือ มือผมดันไปโดนหมดอันเนี้ย โอเค โอเค น้ำมันนะ ลื่น <laughs> ซอมบี้ลื่นล้มเลยอะ ลัคกี้ โชคดีจังเลยค่ะ แล้วเข้าไปในบ้านนะ เข้ามาในบ้าน อ๋อ ทุกคน ผมว่า มันน่าจะเป็น เอ่อ อันนี้แล้วอะ เอาละทุกคนเมื่อกี้เหมือนเราเข้าไปในบ้านนะ ผมว่ามันน่าจะยาวแล้วดูจากเวลาแล้วนะ ด่านที่สิบเอ็ดนะเราค้างไว้ โอ้ โห เยอะมาก เยอะมาก เยอะสุดๆไปเลยอ่ะ โอเคครับ ข้ามอนาคตมานะ หลังจากที่นั่งนับดูว่ามีเท่าไหร่แล้ว คือมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบด่านนะทุกคน เยอะอยู่นะ <laughs> โอเคครับ ดู เราจะมาช่วยคุณเธอไปยาวๆกันนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบด่าน โห ไม่น้อยเลยนะเนี่ย โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย